ครับผมก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่ 2ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันใน รายวิชาประวัติศาสตร์นะครับผมนะ ก็คือจะมาเรียนกันรูปแบบ on demand นั่นเองนะครับผม นะซึ่งวันนี้ก็เหมือนกับอย่างที่เราเคยได้เรียนกันไปทั่วไปนะผมก็คือ จะเริ่มศึกษาจากวิดีโอบรรยายการสอนของครูนะครับผมและก็ ตบท้ายด้วยการทำแบบฝึกหัดซึ่งวันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของใบงานออนไลน์นะครับผมซึ่งก็จะอยู่ในเว็บไซต์ Live Worksheet นั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรครับผมไปดูกันเลย ซึ่งวันนี้ก็จะอยู่ใน บทที่มีชื่อว่า ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับผมซึ่งมีชื่อเรื่องว่าการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิตของผู้คนในอดีตกับปัจจุบันนะซึ่งวันนี้ครูก็จะมาเปรียบเทียบนะผมการดำรงชีวิตของคน ทั้งในส่วนของอดีตและก็ปัจจุบันนั่นเองนะครับผม ว่าจะมีความแตกต่างกันมากน้อยอย่างไรนะผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดู รูปภาพที่ครูได้นำมาก่อนนะผมซึ่งก็จะมีอยู่2รูปใช่ไหม ดังที่นักเรียนได้เห็นด้านล่างนี้เลยครับผมนักเรียนดูรูปที่1กันก่อนผมเริ่มจากรูปทางด้านซ้ายมือนะผมเป็นรูปอะไรครับผมลอง นึกดูบ้านนักเรียนอาจจะมีนะผมในเนี้ยนะผมเป็นสิ่งที่ใช้ในการประกอบอาหารนั่นเองนะผมซึ่งคนเมื่อก่อนเนี่ยก็จะใช้สิ่งนี้นะผมเพื่อเป็นการประกอบอาหารนั่นเอง นะผม สิ่งนี้คือเตาถ่านนั่นเองนะครับผมเตาว่างโล่แล้วก็ต่อมาผมในภาพทางด้านขวามือนะครับผมเป็นรูปภาพของ สิ่งของเครื่องใช้ อะไร เป็นสิ่งของที่ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองครับผมเพื่ออำนวยความสะดวกณปัจจุบันนี้นั่นก็คือไมโครเวฟนั่นเองครับผมซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็คือใช้ทำหน้าที่ในการประกอบอาหารนะผม นะ ในส่วนของเตาถ่านนี่ก็คือเราจะต้องก่อไฟก่อฟืนก่อนแล้วก็นำมาใส่ในเตาถ่านนั่นเองผมแล้วก็จะทำการประกอบอาหารส่วน ไมโครเวฟเนี่ยก็คือใช้พลังงานไฟฟ้านั่นเองครับผมแค่เพียงเสียบปลั๊กแล้วก็สามารถอุ่นอาหารหรือว่าปรุงอาหารได้เลยนะผมซึ่งความแตกต่าง ทั้งสองตรงนี้ก็คืออยู่ที่ความสะดวกสบายนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งมาพูดถึง เรื่องราวกันในอดีตกันบ้างผมก็คือ ชีวิตการดำเนินชีวิตของเราในทุกวันนี้ก็คือจะแตกต่างจากเมื่อก่อนมากนั่นเองผมซึ่งดูจากข้าวของเครื่องใช้ที่ครูนกยกตัวอย่างมาให้ทั้งในส่วนของ การประกอบอาชีพนะผมหรือว่าเป็นการกินการอยู่การแต่งกายผมซึ่งล้วนแล้วแต่มีความเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะผม ซึ่ง เมื่อวันเวลาผ่านไปเนี่ยทำให้บ้านเมืองนี้มีการเจริญเติบโตมากขึ้นนะผมมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นก็ย่อมส่งผลให้การดำเนินชีวิตของผู้คนในปัจจุบันเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปจากผู้คนในอดีตนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวครูจะมา ยกตัวอย่างให้ดูเป็นด้านๆนะครับผมว่ามีความเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะครับ นะซึ่งมาดูความเปลี่ยนแปลงในด้านการดำรงชีวิตกันก่อนนะผม ซึ่งเดี๋ยวพูดถึงในอดีตนะผมการ เป็นอยู่ในอดีตเนี่ยบ้านเมืองนี้ก็ยังไม่มีความเจริญเติบโตเท่าที่ควรนะผมแล้วก็ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตอย่างเช่นทุกวันนี้ผมอย่างเช่นไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีน้ำประปาใช้ไม่มีรถยนต์ไม่มีโทรศัพท์ไว้เพื่อสื่อสารนะผม ซึ่ง จากที่กล่าวมาในข้างต้นเนี่ยนะครับผมซึ่งผู้คนในอดีตเนี่ยในเมื่อก่อนเนี่ย ยังไม่มีแสงไฟใช้ใช่ไหมเขาจะใช้เทียนไขหรือว่าจะเป็นตะเกียงเนี่ย นำมาเพื่อให้แสงสว่างนั่นเองนะผมแต่ก็ ในปัจจุบันเนี่ยก็คือจะมีความเจริญเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะผมมีไฟฟ้าใช้มีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับผม เดี๋ยวมาดู ตัวอย่างสิ่งของที่ครูได้ยกตัวอย่างมานะครับผมใน ส่วนแรกนะผมมาดูด้านบนกันก่อนด้านบนซ้ายมือก็คือรูปภาพแรกเป็นรูปภาพอะไรครับผม เป็นสิ่งที่ให้แสงสว่างนั่นก็คือตะเกียงนั่นเองนะผมซึ่งคนในอดีตเนี่ยก็ใช้ตะเกียงในการ เพื่อให้แสงสว่างและต่อมาผม ภาพทางด้านขวามือก็จะเป็นรูปหลอดไฟใช่ไหมครับผมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็คือจะใช้หลอดไฟ ในการให้แสงสว่างกันมากยิ่งขึ้นแล้วนะผมนะครับผมมีไฟฟ้าใช้ก็คือจะใช้หลอดไฟ ซึ่งหลอดเนี่ยก็จะมีอยู่หลากหลายประเภทหลอดตะเกียบหลอดฟลูออเรสเซนต์หรือว่าหลอดต่างๆนะผมตรงนี้ มีให้เลือกได้จับจ่ายใช้สอยกัน ต่อมาผมในด้านการประกอบอาหารกันบ้าง รูปภาพแรกนะผมทางด้านซ้ายมือตรงนี้ มาอยู่ในส่วนที่2กันแล้วนะผมก็คือจะเป็นในส่วนของเตาถ่านนั่นเองเหมือนกับที่ครูได้ยกตัวอย่างไปข้างต้นเตาถ่านก็คือจะใช้ ประกอบอาหารนะครับผมซึ่งก็จะมีการ ใช้ไม้ฟืนนะผมหรือว่าถ่านนะผมก่อไฟขึ้นมานะผมแล้วก็ทำการ หุงประกอบอาหารนะผมนะในทุกๆวันนี้ก็มีการใช้อยู่นะครับในส่วนนี้ ก็จะเป็นการทำอาหารที่ว่า ทำขนมไทยนะผมขนมไทยเนี่ยก็คือจะมันมีกลิ่นของเตาถ่านนั่นเองนะครับตรงนี้แล้วก็รูปภาพต่อมาผมก็คือเป็นเตาแก๊สนั่นเองนะผมทุกบ้านทุกครัวเรือนก็อาจจะมีอยู่นะผมตรงนี้ซึ่งก็เป็นการ อำนวยความสะดวกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะผมนะอยากจะปรุงอาหารเมื่อไหร่ก็ปรุงได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับผมต่อมาด้านล่างผมก็คือจะเป็นภาชนะในการ ใช้บรรจุอาหารนะครับผมในรูปภาพทางด้านซ้ายมือก็คือจะเป็นใบตอง <laughs> ใบตองนะครับผมใบตองก็คือจะใช้ห่ออาหารหรือว่าเป็นการห่อขนมขนมไทยเดี๋ยวนี้ก็ยังมีการใช้ใบตองห่ออาหารอยู่นั่นเองนะผมซึ่งก็ บ่งบอกถึง ความเป็นอยู่ในอดีตได้นะผมดูและคิดถึงช่วงเวลาในอดีตเลยแล้วก็ทีเนี้ยหันมาในปัจจุบันก็คือจะใช้กล่องโฟมหรือว่าเป็น กล่องพลาสติกซะส่วนใหญ่นะผมซึ่งก็ เรียกได้ว่าถ้ามองในทางด้านความสะดวกสบายก็คือ กล่องโฟมเนี่ยอาจจะ สะดวกสบายกว่าครับผมแต่ว่าอาจจะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมได้เพราะว่าโฟมเนี่ยย่อยสลายได้ยากนั่นเองนะครับผมนะ โอเคไปด้านต่อไปกันต่อเลยครับ ก็คือจะเป็น ความเปลี่ยนแปลงด้านที่อยู่อาศัยนั่นเองครับผมซึ่งครูก็จะแบ่งเอาไว้2ช่วงเวลาผมมาดูด้านอดีตกันก่อน ซึ่งอดีตเนี่ยให้นักเรียนดูรูปภาพประกอบนะครับผม ในอดีตเนี่ยก็คือจะใช้ไม้เนี่ยปลูกสร้างบ้านนะผมแล้วก็นิยมปลูกบ้านใต้ถุนสูงนั่นเองเพราะว่า มาดูข้อดีนะผมก็คือสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ถ้าเกิดว่าน้ำ ไหลหลากมาเนี่ยก็ยังมีพื้นที่สูงเอาไว้นั่นเองผมเป็นพื้นที่ด้านบน แล้วก็ต่อมาก็คือสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ใต้ถุนได้พื้นที่ที่บ้านยกสูงเนี่ยใต้ถุนเนี่ยก็อาจจะเป็นที่ไว้ของที่จอดรถหรือว่าเป็นที่ ไว้นั่งพักผ่อนนะผมตรงนี้ ลมเย็นโชยลงมาเลยครับผมลงมาใต้ถุนนะครับให้บรรยากาศที่ดีเหมือนกัน แล้วก็ข้อเสียของบ้านไม้ก็คืออาจจะไม่มีความทนทานมากนักนะครับผม เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็อาจจะผุกร่อนได้โดนน้ำโดนฝนโดนแดดนะผมอาจจะทำให้ไม้ผุพังได้นะครับตรงนี้นะ ต่อมาผมในปัจจุบันเนี่ยก็คือ ถ้ามองโดยภาพรวมก็คือจะนิยมสร้างบ้านด้วยอิฐนะผมอิฐหรือปูนนะผมแล้วก็นิยมอาศัยอยู่ในตึกแถวบ้างนะผม ซึ่ง บ้านที่สร้างด้วยอิฐหรือปูนเนี่ยมีข้อดีก็คือ อย่างแรกเลยก็คือแข็งแรงทนทานนั่นเองครับผมสามารถ ตั้งอยู่ได้หลายปีเลยนะผมถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรมา ทำให้ทำลายนั่นเองนะผมแล้วก็ต่อมาก็คือมีความสะดวกสบายนะผมสามารถ ทนต่อ สิ่งต่างๆได้นะผมตรงนี้แล้วก็ข้อเสียก็คือร้อนกว่าบ้านไม้เพราะว่า ความร้อนเนี่ยไม่สามารถถ่ายเทได้นั่นเองผมถ้าเกิดว่าเป็นไม้เนี่ยมันจะมี ร่องอยู่นั่นเองครับผมความร้อนสามารถออกจากตัวบ้านได้ถ่ายเทได้แต่ว่าบ้านปูนเนี่ยก็ ความร้อนก็อาจจะถ่ายเทได้ยากนะผมแล้วก็ต่อมาเมื่อน้ำท่วมเนี่ยก็คือ จะท่วม ท่วมพื้นที่ชั้นล่างไปเลยนะผมถ้าเกิดว่าสร้างบ้านชั้นเดียวนะเพราะว่า ไม่ได้ยก บ้านสองชั้นหรือว่าไม่มีใต้ถุนนั่นเองนะผมตรงนี้ ทีนี้มาดูความเปลี่ยนแปลงทางด้านอาชีพกันบ้างดีกว่านะผม ซึ่งถ้าพูดถึงในสมัยก่อนเนี่ยก็คือจะ นึกถึงคำว่าอู่ข้าวอู่น้ำใช่ไหมถ้าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำก็คือคนไทยในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีอาชีพหลักก็คือเป็นเกษตรกรรมนั่นเองนะครับผม แล้วก็แต่ว่าเมื่อ ความเจริญเข้ามาเนี่ยบ้านเมืองมีความเจริญขึ้นนะผมผู้คนเนี่ยจึงไปประกอบอาชีพที่มีความหลากหลายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมอย่างเช่นอันนี้เป็นการยกตัวอย่างอาชีพนะผม อาชีพสุจริตต่างๆเช่นครูเป็นครูเป็นหมอเป็นนักมวยเป็นคนกวาดถนนเป็นช่างตัดผมเป็นช่างเย็บผ้าซึ่งอาชีพในส่วนนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะผมอาชีพก็มีอยู่หลากหลายนะครับใน ปัจจุบันนี้ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางด้านอาชีพเนี่ยก็ส่งผลให้ผู้คนเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองนะครับผมย้ายจากชนบทเนี่ยเข้ามาอยู่ในเมืองนะผมเป็นการโยกย้าย ถ่ายเทนะผมซึ่งก็จะอยู่กันเป็นครอบครัวเล็กๆนะผมมีสมาชิกไม่กี่คนนะผมมีพ่อมีแม่มีลูกนะผมแทนการอยู่เป็นแบบครอบครัวใหญ่นะผม เหมือนในสมัยก่อนซึ่งในชนบทเนี่ยเราจะมองภาพ ปู่ย่าตายายเราเนี่ยก็อาจจะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่มี สมาชิกในบ้านเยอะนะผมเพราะว่า พื้นที่หรือว่าอะไรเนี่ยมันไม่ได้ มีความแออัดมากกว่าในเมืองนั่นเองนะผมเพราะว่าในเมืองเนี่ยมันมีความ มีข้อจำกัดด้านพื้นที่อยู่ด้วยผมตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมถ้าเกิดว่า ใครสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามได้นะผมแล้วก็ไปทำไปฝึกหัดทบทวนท้ายเรียนท้ายบทเรียนกันด้วยนะผมยังไงก็ขอให้นักเรียนมีความสุขการเรียนไว้เจอกันในรูปแบบออนไลน์นะผมมีอะไรก็สามารถถามในรูปแบบออนไลน์ได้นะผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมขอบคุณครับและก็สวัสดีครับ